มาดูรถของทีมงานนิดหน่อย เอาปล่อยตั้งท่าดิ เอาปล่อยตั้งท่าดิ
กินนู้นเลยนะ
สบายอยู่แล้วแค่นี้
ฮะ
ลากนี้ใช่ปะ
ลากขึ้นไหมนะ
ลากขึ้นได้ปะ
ขึ้นไหม
ขึ้น ลาก40 ตันอยู่กลัวอะไรแค่นี้ เดี๋ยวปิดถนนเลย
ลากกับรถเหรอ
ลากเอารถเลย มีตะขอหน้าไหม ตะขอหน้ามีไหม
ต่อไปก้าวหน่อยกัน มันนั่นหรอ
หลักออกหน้าเลยนะ โอ้ยหนักอยู่ โอ้สุดจมเลย ไม่ลองไม่รู้ลองถึงจะรู้ลองดู ดูดิว่าโจรผู้ร้ายจะลากขึ้นไหม
ลากยังไงอ่ะช่วงไม่มี
ฮะ
ลากยังไงช่วงไม่มี
กินเล่นเลย กินสุดเล่นเลย พอดีรถถึงของทีมงานของบริษัทหนึ่งถึงที่เนี้ยเขามา ถมที่เพื่อที่จะเอาเสาของการไฟฟ้านี่แหละ ขึ้นมาวางไว้บนนี้ เป็นที่เช่า แต่ตรงนี้ที่ว่าขึ้นตรงนู้นอยู่นั่นมันเป็นที่ของไฟฟ้าเหมือนกันแต่มันเป็นตอนนี้เขาการไฟฟ้าก็จะกำลังทำจะ ทำสำนักงาน เขาก็เลยต้องเอาเสาย้ายจากโน่นมาไว้ที่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ เช่า ถึงที่นี้นั่น ที่ตรงเนี้ยมึงเพิ่งปรับใหม่ แล้วก็ถ้าว่าฝนตกอะไรถ้าว่าฝนตกอะไรใหม่ๆนั้นมันจะขึ้นไม่ได้มันจะลื่น ก็เลยต้องเอาหิน มาลอยป่าหน้าก่อน เพราะว่ารถไอ้ คือมันไม่ใช่สองเพลาอ่ะถ้าสองเพลาไม่เป็นไรอะไร แมงดาส่วนมากมันจะติดไงเพราะว่าท้ายหนัก ตรงที่เนี้ยรถเขาเข้ามาแค่นิดเดียวเองซุบลงไปเลย เดี๋ยวจะลองช่วยดู ลองดึงรถเขาไปก่อนว่าจะได้ไม่ได้แต่ถ้าว่าไม่ได้เดี๋ยวช่วยอีกแรงหนึ่ง เดี๋ยวเอาดินลงไปก่อนสักครึ่งหนึ่ง มันหนักเกินแค่20-25 ตันเองนะ เดี๋ยวแม่โก้กำลังคุย ไอ้หินลงมาก่อนสักนิดมันทำมันไม่ไหว ฮ่อ รถติดเป็นแถบเลย ต้องมาได้ถนนครึ่งเลนน่ะหัวอยู่บนนู้นแล้ว มาดูดิว่าโจรผู้ร้ายจะช่วยเขาได้ไหม โอ้ฝั่งนี้สุดเลย แตะพื้นเลย ไม่มีเหลือ ธรรมดา หน้างานมันต้องมีอุปสรรคบ้าง ถึงงานเรา ผู้ช่วยสังเกตการณ์ โจรผู้ร้าย เดี๋ยวจะลองช่วยดูดิโจรผู้ร้ายจะช่วยไหวไหม ถ้ารถเขา ลากแล้วไม่ไหว เราจะเป็นโจรผู้ช่วยช่วยลากให้ ลองดูดิว่าสแกนเนีย360อ่ะ ไหวไม่ไหวเดี๋ยวก็รู้เรื่อง เอาลองดูก่อน ตอนนี้เอาออกแล้วครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวลองดูก่อน ลองไปก็ช่วยดันหลังดู ตอนนี้ออกไปแล้ว อย่างน้อยเอาละประมาณ 4-5 ตันนะออกแล้ว เราลองดูขึ้นไม่ขึ้น FXZ 360 อยู่ โอ้ยสบายอยู่แล้วไม่ต้องเป็นผู้ช่วยหรอก แค่นี้เองโอ้โหต้อง ถึงร้ายมือผู้โจรเลย เด็กๆเหรอ ไปหมดเลย อย่างนี้แหละทีนี้ไฟฟ้าขึ้นสบายเลยทุกเสา มา18 ตันขึ้นสบายเลย ที่สองต่อ เข้ามาปักทางเองแต่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ3โอ้น้ำหนักเยอะอยู่นะ แสดงว่าช่วงนี้เราต้องลงดินเยอะๆหน่อย เพราะว่าตรงนี้เป็นดินถม แต่ช่วงนี้เป็นดินเดิม ตรงนี้เป็นดินเดิม การที่สองจะลองเข้ามาเข้าไม่รอด เป็นทางเข้าที่จะเอาเสาขึ้นไป ไว้ข้างบนนู้น คือเสาจะข้างบนนู้น จะมากองข้างบนนี่หมดเลย เมื่อวานน่ะที่เขาทำมาเพราะมันชันเกินเราขึ้นไม่ได้คือเราขึ้นได้อยู่แล้วเพราะเราโฟวินไม่กลัวแต่ประเด็นคือรถเทรลเลอร์เด้อ มันสูงเกินไป เราเลยต้องทำเราเลยปรับที่ใหม่ ให้มันต่ำไป อันนี้ต้องเอากายางตัวนี้แหละ ใส่ยาวไปเลยเป็นรอยแนว เร็วในที่ว่าเราแค่ว่าจะพารถไปจอดปุ๊บแล้วก็เอาเสาลงได้เลย นี่คือขายางต้องเอามาส่วนเนี้ย จะขึ้นทางนี้ลงทางนู้นเวลาลงไม่เท่าไหร่เวลาลงมันลงควรไงไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่เวลาขึ้นเนี่ยน้ำหนักมันเยอะไง ตอนนี้แมคโครกำลัง ทำทางอยู่